บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์คำรามแห่งความเร็ว มีเครื่องบินรบหนึ่งรุ่นที่ถูกขนานนามว่าเป็น เหยี่ยวทองคำ แห่งเอเชียเครื่องบินลำนี้คือ KAI T ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle สุดยอดเครื่องบินรบฝึกสมรรถนะสูงของกองทัพอากาศไทย ที่ไม่เพียงแต่ใช้ในการฝึกนักบินเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินรบโจมตีเบาได้อย่างเต็มรูปแบบ T ห้าสิบ ที เอช เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพทางการทหารระหว่างไทยและเกาหลีใต้ รวมถึงเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดสู่ยุคใหม่ของการบินรบ เครื่องบิน KAI T ห้าสิบ ที เอช ถูกพัฒนาโดยบริษัท Korea Aerospace Industry หรือไก่ของเกาหลีใต้ร่วมกับบริษัทชื่อดัง Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้สร้างเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่โด่งดังทั่วโลกดังนั้นจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของ T ห้าสิบ ที เอช มีความคล้ายคลึงกับ เอฟ สิบหก อย่างมากทั้งในเรื่องของรูปร่างปีกและระบบควบคุมการบินจุดประสงค์ขององค์การพัฒนา คือการสร้างเครื่องบินฝึกที่สามารถให้ประสบการณ์การบินใกล้เคียงกับเครื่องบินรบจริงเพื่อให้นักบินสามารถเปลี่ยนไปขับเครื่องรบหลักอย่าง เอฟ สิบหก หรือ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen ได้อย่างรวดเร็ว ไก่ T ห้าสิบ ที เอช มีสมรรถนะที่เหนือกว่าเครื่องบินฝึกทั่วไป มันสามารถทำความเร็วสูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดห้า หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วเกินกว่าขอบเขตของเครื่องบินฝึกแบบธรรมดา ด้วยเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่สิบ ซี จี อี หนึ่งศูนย์สอง ที่ให้แรงขับสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ทำให้เครื่องสามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างรวดเร็วและทรงพลัง โครงสร้างของลำตัวทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้ T ห้าสิบ ที เอช มีความคล่องตัวสูงและประหยัดเชื้อเพลิงในเวลาเดียวกัน นอกจากสมรรถนะทางความเร็วแล้วเครื่องนี้ยังมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ควบคุมการยิง ระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ที่แสดงข้อมูลการบินและเป้าหมายแบบเรียลไทม์ รวมถึงจอแสดงผลแบบ เอ็ม เอฟ ดี ที่ช่วยให้นักบินสามารถจัดการระบบต่างๆได้อย่างสะดวกในระหว่างปฏิบัติภารกิจ ระบบทั้งหมดนี้ถูกออกแบบให้ใกล้เคียงกับเครื่องบินรบหลักมากที่สุด เพื่อให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและพร้อมเข้าสู่การรบจริงได้อย่างมั่นใจ กองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อไก่ T ห้าสิบ ที เอช เพื่อเข้าประจำการแทนเครื่องบินฝึกแบบเก่าที่ใช้งานมานานหลายสิบปี โดยเครื่องชุดแรกได้ส่งมอบในปี สองพันสิบแปด และได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักบินฝึกของไทย เครื่องรุ่นนี้ไม่เพียงแต่มีหน้าที่ในการฝึกเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้จริง เช่นปืนกล ยี่สิบ มิลลิเมตร จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder รวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์ ซึ่งทำให้มันสามารถทำภารกิจโจมตีเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทย T ห้าสิบ ที เอช ถือเป็นเครื่องบินที่ยกระดับมาตรฐานการฝึกบินเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง นักบินสามารถฝึกจำลองสถานการณ์การรบจริงผ่านระบบการจำลองในห้องนักบินที่เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบวิเคราะห์หลังการบินที่ช่วยปรับปรุงทักษะนักบินได้อย่างละเอียด ข้อมูลทุกอย่างสามารถบันทึกวิเคราะห์และนำกลับมาพัฒนาในรอบการฝึกต่อไปได้อย่างแม่นยำ ในด้านการออกแบบ T ห้าสิบ ที เอช ยังมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวลำตัวเรียวเพรียวปีกทรงเฉียงแบบเดลต้าที่ให้เสถียรภาพในการบินสูงแม้ในความเร็วเหนือเสียง เครื่องมีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม และสามารถร่อนเลี้ยวได้ในมุมแคบโดยไม่สูญเสียความสูงมากเกินไป ลักษณะเหล่านี้ทำให้มันถูกเรียกว่า เครื่องบินฝึกที่ราวกับเครื่องรบจริง นักบินไทยที่ได้ขับ T ห้าสิบ ที เอช ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือเครื่องบินที่ให้ความรู้สึก เป็นหนึ่งเดียวกับท้องฟ้า เพราะการตอบสนองของระบบควบคุมรวดเร็วและแม่นยำทุกมุมการเคลื่อนไหว ความสมดุลของเครื่องช่วยให้นักบินสามารถทำการรบจำลองในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการรบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นหรือการหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรู เครื่องนี้สามารถทำได้ทั้งหมด สิ่งที่ทำให้ไก่ T ห้าสิบ ที เอช โดดเด่นเหนือกว่าเครื่องบินฝึกยุคก่อนคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลการรบแบบเครือข่าย นักบินสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากศูนย์ควบคุมหรือเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Data Link ทำให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการเข้าสู่ยุค Network Centric Warfare นอกจากนี้ T ห้าสิบ ที เอช ยังถูกใช้ในการฝึกนักบินก่อนประจำการในฝูงบิน เอฟ สิบหก และกริปเปนซึ่งเป็นเครื่องบินรบหลักของไทย การมีเครื่องฝึกที่มีสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องจริงช่วยลดค่าใช้จ่ายการฝึกบนเครื่องรบหลักได้อย่างมหาศาล และยังช่วยให้นักบินปรับตัวเข้าสู่สนามรบจริงได้เร็วขึ้น T ห้าสิบ ที เอช ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกธรรมดา แต่มันคือเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักบินแห่งอนาคต ด้วยเทคโนโลยีระดับสูงที่ใกล้เคียงเครื่องรบจริงที่สุดในโลกในระดับราคาเดียวกัน มันจึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ดีที่สุดในเอเชีย และเป็นเพชรเม็ดงามแห่งกองทัพอากาศไทย ในมุมมองขององค์การดีไซน์ T ห้าสิบ ที เอช ยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความงดงามมากที่สุด ด้วยสีทองสลับเทาเงินที่เป็นเอกลักษณ์ เสมือนเหยี่ยวทองคำที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้าไทย มันไม่เพียงเป็นเครื่องจักรแห่งสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังความภาคภูมิใจและเทคโนโลยีที่ก้าวไกลของชาติไทย ไก่ T ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle คือการรวมกันของความเร็วความแม่นยำและความชาญฉลาดมันคือเครื่องบินที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเพียงฝึก แต่เพื่อเตรียมพร้อมนักบินให้กลายเป็นนักรบตัวจริงบนท้องฟ้า และนี่คือเหตุผลที่มันถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่กำลังได้รับความนิยมสูงสุดในโลก และเป็นอีกหนึ่งตำนานของท้องฟ้าที่จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพ